ษาหายก็คือไม่ได้เรียกว่ามะเร็ง นี่คือธรรมชาติของร่างกายเรานั่นเองทีเนี้ย สารอาหารเหล่านั้นที่จะไป ปกป้องเซลล์ DNA ของเราเนี่ยนะจะเป็นสารอาหารประเภทไหนเป็นสารอาหารประเภทที่มันไปต้านอนุมูลอิสระ แล้วอะไรที่ไปต้านอนุมูลอิสระสารอาหารเหล่านั้นมันจะอยู่ในพืชผักผลไม้นะสารอาหารเหล่านั้นจะอยู่ในอาหารที่เป็นพืชผักผลไม้นั่นเองนะคะ แล้วจะต้องเป็นสารอาหารที่ให้ พลังงานสูง เพราะการที่เซลล์มันอักเสบนะทุกคนหมายความว่าร่างกายเราอ่อนแอถูกไหมทีนี้เราจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเราก็จะต้องเพิ่มพลังงานเข้าไปแล้วสารอาหารอะไรที่ให้พลังงานสูงทุกคนก็ไปเสิร์ชดูเอาใน อากูเยอะแยะนะคะ สวัสดีค่ะน้องวานสวัสดีค่ะไม่ไลฟ์หลายวันใช่ไหมแม่เข็มเข้าไปดูหลายรอบไม่มีนะเมื่อวานก็ไม่